นักเรียนผู้ชายนะคะ ใครที่ CPR เสร็จแล้วนะคะ ให้มาตั้ง อ่ะ เมื่อกี้มีนักเรียนหลายคนมาถามครูว่าจะไปเล่นน้ำกันตอนไหน ไปเล่นน้ำกันตอนไหน ไปเล่นน้ำตอนครูแค่เล่นน้ำตอนไหนครูคะตอนไหนจะเล่นน้ำอ่ะ ครูบอกแล้วว่าเราจะไปฝึกปฏิบัติจริงที่สวนน้ำเทศบาลนครยะลาในช่วง บ่ายเวลา 13 นาฬิกา อย่าวิ่งค่ะเดินค่ะ ใครได้รับเบรกแล้วทานได้เลยนะคะเปิดแล้วก็ทานได้เลย นี้จะให้ครูเปิดอะไรให้ดูครูให้เวลา 15 นาที การ์ตูน แจกข้าวแล้วก็ไปละหมาดกัน ชอบร้องกันบนรถ ที่ครู ก็มีสิ
ขยะใส่ในถุงนี้นะ อย่าทิ้ง
Saya ชอบฟังเพลง
Seharian aku tak tenang, seperti orang kebingungan. Pikiranku tak karuan. Mungkinkah di sana kau rasa bahagia atau malah sebaliknya?
Lama kita tidak bertemu, tak pernah ku dengar.
ถ้าเจอคนหมดสติให้ทำการ CP เป็นชั้นให้ป.5 ไปก่อน อ่ะปไอเดี๋ยวครูจะดูว่าแถวไหนเรียบร้อย
Kami.
วันนี้ผมขอ ขอบคุณ พี่ที่สอนผม รู้ ขอขอบคุณ พี่ๆทุกท่าน ที่ให้ความรู้ ผมในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฮุสนียะห์ แมภูมิค่ะ ขอขอบคุณที่มามอบความรู้ให้กับโรงเรียนบ้านเบญญา บุญชอบ สาครินทร์ค่ะ พวกหนูขอสัญญาว่าจะนำความรู้นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างมากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็นักเรียนกินข้าวเสร็จนักเรียนต้องทิ้งขยะในถังให้เรียบร้อยนะคะ รับทราบ ทราบค่ะแถวแรกลุกขึ้นค่ะ เดินไปเป็นแถวนะคะ แถวที่4ค่ะ
โอกาสได้มาเที่ยววิ่งเล่น นะครับ ดีไหม ดี ทำอะไร อ๋อก็เปลี่ยนจอ
เราจะประเมินด้วยสติกเกอร์ เรา adapt อันนี้เป็นสัญลักษณ์อะไรลูก ไม่พอใจ ปุ๊บอันที่สองเฉยเฉย ใช่ไหมเฉยเฉย อันที่สามได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พอได้ อันนี้ ยิ้ม มีความสุขส่วนอันนี้หัวใจ แปลว่า มาก ถ้าเกิด1 ใน 5เราไล่มาเลย1 2 3 4 5แล้วก็ครูจะมีสติกเกอร์หัวใจให้คนละ1ดวง ทุกคนนำสติกเกอร์ที่ได้เนี่ยมาแปะในช่องของตัวเองได้เลยว่าเราตามความรู้สึกของตัวเองกับโครงการนี้กิจกรรมนี้ในช่วงเช้าเรามีความรู้สึกยังไงบ้างกับโครงการนี้ แล้วก็เราเอาสติกเกอร์หัวใจที่ได้เนี่ยมาแปะในช่องเอ๊ะหรืออ๋อ เอ๊ะหรืออ๋อ โอเค
อ่ะ เดี๋ยวจะให้เขาจะเปิดสระให้ไวขึ้นบ่ายโมงครึ่งเดี๋ยวนักเรียนออก
เดี๋ยวประชุมที่นู่นอีกที ให้เดินไป นะครับและก็ประเดี๋ยวเดินไปเป็นแถวแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเดินตาม ตามฟุตบาทนี้ ไม่เดินเป็นกลุ่มเป็นฝูง เข้าใจไหมคำว่าเป็นฝูงเข้าใจไหมครับ ไม่แวะเซเว่น ไม่เชื่อลองไปถามผอ.ดู เมื่อวานผอ.สั่งครูไว้แล้ว น่ารักบ้าง ถ้าครูเห็นครูรู้ใครแตกแถว แม้กระทั่งคนเดียว ไม่ได้เลย พอสั่งไม่เข้าเซเว่นเรียบร้อย เดียว มา
ว่า
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
เดี๋ยวผู้ใหญ่นั่งข้างล่าง
ถอดรองเท้าไม่ใช่วาง ไม่ใช่วางตรงนี้
ผู้หญิงใครไม่มีหมวกบ้างใส่หมวกให้เรียบร้อยเลยมีอีกไหม ผู้ชายใส่ก็ได้แต่ผู้หญิงนะคะต้องใส่นะลูกนะ
ไม่มีใครว่า
ร้อยนะคะอาบน้ำให้เปียกเลยนั่นลานอาบน้ำเห็นไหมสองห้อง อาบให้เปียกนะคะคนสุดท้ายปิดน้ำให้คุณครูด้วยนะ แล้วก็ห้ามกระโดดสะพานเห็นไหมสะพานกระโดดตรงไหนก็ได้ห้ามกระโดดลงน้ำนะลูกนะแล้วก็ห้ามวิ่งเล่นห้ามผลักเพื่อนด้วยไม่งั้นเดี๋ยวลูกหัวแตกนะคะเดี๋ยวบ่าย 2:30ขึ้นจากสระนะคะแล้วก็อาบน้ำให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวไปเป็นแถวอาบน้ำให้เปียกเลยลูก อาบน้ำไปเป็น
นึกเท่าไหนนึกเท่าไหน
ใจแล้วนี่
น้ำเร็วๆข้างหลัง ยืนตั้งแต่ตรงนี้ไป เอาแค่นี้พอ ไปฝั่งนู้นด้วย มันจะได้เร็ว เอา ยืนตั้งแต่ตรงนี้ไป
ป้ายไม่เห็นเอาจับดีกว่า
จะเล่นอย่างเดียว Ada ตำนานก็
Ada ตำนานก็ Ada tadi.
น่าจะวิ่ง
Terima.